บรรดาผู้ที่ดีรอบคอบในทางของเขาก็เป็นสุข คือผู้ที่ดำเนินตามพระธรรมของพระเจ้า ภารกิจมานาประจำวันเต็มใจเสนอ มานาประจำวัน เรื่องราวที่จะเสริมสร้างชีวิตฝ่ายจิตวิญญาณให้เข้มแข็งและเติบโตขึ้นในทางแห่งองค์พระเยซูคริสต์
สวัสดีครับคุณผู้ฟังขอต้อนรับเข้าสู่ช่วงเวลาของมานาประจำวัน สร้างสรรค์และผลิตรายการโดยพันธกิจมานาประจำวันผมสันทัศน์นะครับรับหน้าที่ดำเนินรายการ มานาประจำวันนี้พบกันประจำวันที่ ยี่สิบหก เดือนธันวาคมในหัวข้อเรื่อง หลังวันคริสต์มาส และพระวจนะของพระเจ้าที่จะนำมาใคร่ครวญและสามัคคีธรรมร่วมกันในวันนี้ก็ปรากฏอยู่ในพระธรรม ลูกาบทที่สอง ข้อสิบห้าถึงข้อยี่สิบ นะครับ พระธรรมลูกาบทที่สองข้อสิบห้าถึงข้อยี่สิบ ก็ได้ปรากฏเรื่องราวและเนื้อหาทั้งหมดดังต่อไปนี้ว่า เมื่อทูตสวรรค์เหล่านั้นไปจากเขาขึ้นสู่สวรรค์แล้วพวกเลี้ยงแกะได้พูดกันว่า ให้เราไปยังเมืองเบธเลเฮมดูเหตุการณ์ที่เกิดขึ้นนั้น ซึ่งพระเป็นเจ้าได้ทรงแจ้งแก่เรา เขาก็รีบไปแล้วพบนางมารีกับโยเซฟ และพบพระกุมารนั้นนอนอยู่ในรางหญ้า ครั้นเขาได้เห็นแล้วจึงเล่าเรื่องซึ่งเขาได้ยินถึงพระกุมารนั้น คนทั้งปวงที่ได้ยินก็ประหลาดใจ ด้วยเนื้อความที่คนเลี้ยงแกะได้บอกแก่เขาฝ่ายนางมารีก็เก็บบรรดาสิ่งเหล่านั้นไว้ในใจและรำพึงอยู่ คนเลี้ยงแกะจึงกลับไปยกย่องสรรเสริญพระเจ้า เพราะเหตุการณ์ทั้งปวงซึ่งเขาได้ยินและได้เห็นดังได้กล่าวไว้แก่เขาแล้ว คุณผู้ฟังครับในพระธรรมลูกาได้บอกกับเราว่าทุกคนที่ได้ยินเรื่องราวการประสูติของพระเยซูที่บอกเล่าแก่คนเลี้ยงแกะต่างก็ประหลาดใจ ในพระกิตติคุณลูกานะครับความประหลาดใจหรือว่าความอัศจรรย์ใจเป็นคำอธิบายซ้ำๆถึงปฏิกิริยาที่ผู้คนตอบสนองต่อสิ่งที่พระเจ้าทรงกระทำ นะครับความประหลาดใจคือการตอบสนองที่เหมาะสมอย่างเป็นธรรมชาติต่อการอัศจรรย์ของพระองค์ แต่ความประหลาดใจนี้ไม่ใช่ความเชื่อ ยกตัวอย่างเช่นในพระธรรมลูกาบทที่ ยี่สิบสี่ ข้อ สี่สิบเอ็ด หลังจากที่พระคริสต์ทรงปรากฏแก่เหล่าสาวกภายหลังการสิ้นพระชนม์ของพระองค์ พระคัมภีร์กล่าวว่า เขาทั้งหลายยังไม่ปลงใจเชื่อเพราะเป็นเรื่องน่ายินดีอย่างเหลือเชื่อและกำลังประหลาดใจอยู่ นะครับ เป็นไปได้ที่ลูกาต้องการเน้นว่านางมารีก็เก็บบรรดาสิ่งเหล่านั้นไว้ในใจและรำพึงอยู่ เพื่อชี้ให้เห็นถึงความสำคัญของการที่ไม่เพียงแต่ตอบสนองด้วยความประหลาดใจเท่านั้น แต่ยังต้องปล้ำสู้ทุกวันอย่างต่อเนื่องเกี่ยวกับความจริงในสิ่งที่พระเจ้าทรงกระทำนะครับ สิ่งที่ลูกาเขียนเกี่ยวกับการรำพึงของมารีอาจจะบ่งชี้ว่าท่านอ้างอิงคำพยานของเธอ ในการเขียนเรื่องราวเกี่ยวกับคนเลี้ยงแกะ คุณผู้ฟังครับ หลังจากความสุขความชื่นชมยินดีของวันคริสต์มาสได้ผ่านพ้นไป แต่ในวันถัดมาความรู้สึกราวกับความสิ้นหวังได้ผ่านเข้ามา เราได้พักค้างคืนกับเพื่อนๆแต่ก็นอนไม่ค่อยหลับ แล้วรถของเราก็เสียขณะที่ขับรถกลับบ้านจากนั้นหิมะก็เริ่มตก เราต้องทิ้งรถแล้วก็นั่งแท็กซี่กลับบ้านท่ามกลางหิมะกับความรู้สึกที่ห่อเหี่ยว คุณผู้ฟังครับ ไม่ใช่เราคนเดียวเท่านั้นนะครับที่รู้สึกแย่หลังจากวันคริสต์มาส ไม่ว่าจะเป็นเรื่องของการกินมากเกินไปหรือว่าจู่ๆเพลงคริสต์มาสก็หายไปจากวิทยุ หรือความจริงที่ว่าของขวัญที่เราซื้อเมื่อสัปดาห์ที่แล้วตอนนี้ลดเหลือครึ่งราคา ความมหัศจรรย์ของวันคริสต์มาสสลายหายไปได้อย่างรวดเร็วเลยทีเดียว คุณผู้ฟังครับพระคัมภีร์ไม่เคยบอกเราเกี่ยวกับวันถัดมาหลังจากที่พระเยซูคริสต์ทรงประสูติ แต่เราสามารถจินตนาการได้ว่าหลังจากการเดินเท้าไปยังเบธเลเฮมต้องเบียดเสียดหาที่พัก และความเจ็บปวดของมารีจากการคลอดบุตรและคนเลี้ยงแกะมาหาโดยไม่ได้บอกกล่าว มารีและโยเซฟคงจะหมดแรงนะครับแต่ถึงกระนั้นเมื่อมารีได้อุ้มทารกแรกเกิดอย่างทนุถนอม ผมจินตนาการได้ถึงการตอบสนองของเธอในการมาเยือนของทูตสวรรค์ คำอวยพรของนางอลิซาเบธและการที่เธอตระหนักถึงความจริงเกี่ยวกับจุดหมายของพระกุมารเยซู มารีได้ใคร่ครวญเรื่องดังกล่าวเหล่านี้อยู่ในใจ ซึ่งคงจะช่วยบรรเทาความเหน็ดเหนื่อยและความเจ็บปวดทางกายในวันนั้นได้บ้าง คุณผู้ฟังครับ เราทุกคนล้วนมีวันที่ห่อเหี่ยว และเป็นไปได้กระทั่งหลังวันคริสต์มาส เพราะฉะนั้นขอให้เราเป็นเหมือนกับมารีที่จะเผชิญกับวันเหล่านั้นโดยใคร่ครวญถึงพระองค์ผู้ซึ่งเสด็จมาในโลกของเรา และทำให้โลกสว่างสดใสตลอดไป ด้วยการทรงสถิตของพระองค์ และสำหรับในช่วงเวลานี้ขอให้คุณผู้ฟังทุกท่านลองใช้เวลาคิดและใคร่ครวญดูว่า คุณมีแนวโน้มว่าจะรู้สึกย่ำแย่ภายหลังจากที่รู้สึกดีมากเมื่อใดบ้าง และคุณจะใคร่ครวญถึงทุกสิ่งที่พระเยซูทรงนำเข้ามาในโลกได้อย่างไรในวันนี้ และมาถึงในช่วงสุดท้ายของมานาประจำวันช่วงเวลาที่เราจะร่วมใจกันอธิษฐานนะครับ ข้าแต่องค์พระเยซูคริสต์เจ้าพระองค์เจ้าข้า ข้าพระองค์สรรเสริญพระองค์ที่พระองค์ทรงเสด็จเข้ามาสู่โลกที่มืดมิดของเรา และทำให้วันคืนของข้าพระองค์สดใสตลอดไปโดยการทรงสถิตของพระองค์ จึงอธิษฐานสรรเสริญขอบคุณพระองค์ในพระนามพระเยซูคริสต์เจ้าอาเมน คุณผู้ฟังกำลังติดตามรับฟังมานาประจำวันอยู่ในขณะนี้นะครับ ถ้าคุณผู้ฟังท่านใดมีความประสงค์ต้องการติดต่อมายังสำนักงานของเราผ่านช่องทางดังต่อไปนี้นะครับ จดหมายหรือไปรษณียบัตรจาหน้าซองส่งถึงภารกิจมานาประจำวัน ตู้ปนสามห้าปนฝหัวหมากกรุงเทพ หนึ่งศูนย์สองสี่สาม ผ่านทางเว็บไซต์นะครับที่ ดับเบิลยู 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 ดอท ไทย โอ ดี บี ดอท โอ อาร์ จี และสอบถามพูดคุยเพิ่มเติมผ่านทางโทรศัพท์ได้ที่หมายเลข ศูนย์ สอง เจ็ด หนึ่ง แปด ห้า หนึ่ง หก หก เจ็ด และทั้งหมดนี้คือมานาประจำวันนะครับหมดเวลาสำหรับวันนี้ขอบคุณสำหรับการติดตามรับฟังกลับมาพบกันได้ใหม่ในครั้งต่อไปขอพระเจ้าทรงอวยพระพรสวัสดีครับ
ย้อนเวลาไปถึงเมื่อก่อนนั้น ยามที่ฉันยังไม่เข้าใจ คริสต์มาสคืออะไรไม่เคยคิดอยากรู้ ซานตาคลอสและของขวัญ ผู้คนยิ้มให้กัน ไม่มีอะไรทำให้ฉันได้เข้าใจ นึกเสียดายวันคืนที่ผ่านนั้น เมื่อวันนี้ฉันได้เข้าใจ คริสต์มาสคืออะไรหัวใจฉันได้รู้ พระเยซูคือผู้นั้น เพียงผู้เดียวที่สำคัญ และในวันนี้ฉันอยากให้เธอได้รู้ ว่าองค์พระเยซูคือความหมายของคริสต์มาสเป็นรัก ที่เกิดมาเพื่อเธอจะได้พบชีวิต เพียงเธอจะยอมเปิดหัวใจ รับความรักที่พระองค์มอบให้ แล้วเธอจะพบคริสต์มาสที่มีความหมาย นึกเสียดายวันคืนที่ผ่านนั้น เมื่อวันนี้ฉันได้เข้าใจ คริสต์มาสคืออะไรหัวใจฉัน ได้รู้ พระเยซูคือผู้นั้น เพียงผู้เดียวที่สำคัญ และในวันนี้ฉันอยากให้เธอได้รู้ ว่าองค์พระเยซูคือความหมายของคริสต์มาส เป็นรักที่เกิดมาเพื่อเธอจะได้พบชีวิต เพียงเธอจะยอมเปิดหัวใจ รับความรักที่พระองค์มอบให้ แล้วเธอจะพบคริสต์มาสที่มีความหมาย เพราะองค์พระเยซูคือความหมายของคริสต์มาส เป็นรักที่เกิดมาเพื่อเธอจะได้พบชีวิต เพียงเธอจะยอมเปิดหัวใจ รับความรักที่พระองค์มอบให้ แล้วเธอจะพบคริสต์มาสที่มีความหมาย